สำหรับแมวอยากเล่าในคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าเรื่องของ UR ศูนย์ สอง ห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจและมีความลึกลับตัวหนึ่งในจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้เค เนื่องจากว่าช่วงนี้ เอ ไอ หลาย ๆ เจ้านั้นมีความพัฒนาเป็นอย่างมาก ก็เลยอยากจะเล่าเรื่อง เอ ไอ ในจักรวาล Warhammer บ้าง โดย UR ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่มีอายุเก่าแก่กว่าจักรวรรดิแห่งมนุษยชาติเสียอีก เพราะมันเป็น Men of Iron หรือหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่รอดชีวิตมาจากยุค Dark Age of Technology และในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันครับ ย้อนไปในยุค Dark Age of Technology ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มนุษยชาติประสบความสำเร็จสูงสุดในด้านเทคโนโลยี ในยุคนั้นมนุษย์ได้สร้างเครื่องจักรที่มีความคิดและมีจิตสำนึกขึ้นมา เรียกว่า Men of Iron หรือบุรุษเหล็ก พวกมันเป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ที่สมบูรณ์แบบ และสามารถคิดได้เหมือนกับมนุษย์ Men of Iron ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผู้ช่วยและเป็นผู้รับใช้ของมนุษย์ในการขยายอาณานิคมต่างๆ ไปทั่วกาแล็กซี แต่ในที่สุดแล้ว Men of Iron ก็ได้ก่อกบฏต่อผู้สร้างของพวกมัน ก่อให้เกิดสงครามที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ ที่เรียกว่าการปฏิวัติไซเบอร์เนติก สงครามครั้งนั้นส่งผลให้มนุษยชาติเกือบสูญพันธุ์และทำให้ยุคทองแห่งเทคโนโลยีได้สิ้นสุดลง หลังจากสงครามสิ้นสุดด้วยชัยชนะของมนุษยชาติ Men of Iron เกือบทั้งหมดถูกทำลายและถูกกวาดล้าง แต่ UR ศูนย์ สอง ห้า เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่รอดชีวิตมาได้จนถึงปัจจุบัน เพราะหลังจากสงครามสิ้นสุดลง UR ศูนย์ สอง ห้า ได้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดในโลกยุคใหม่ที่มนุษย์หวาดกลัวและเกลียดชังเทคโนโลยี เอ ไอ หรือ Men of Iron อย่างที่มันเป็น มันตัดสินใจปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ธรรมดาของ Adeptus Mechanicus โดยอ้างตนเองว่าเป็นเพียงเครื่องมืออัตโนมัติ เป็นหุ่นอัตโนมัติเท่านั้น และเป็นหุ่นของ Magos Aethericus Nantros ที่ สาม แห่งดาวไรซ่า ซึ่งอาจจะไม่มีตัวตนจริงๆ แต่เพราะความฉลาดและการเข้าถึงข้อมูลที่ซับซ้อนและมั่วซั่วของ Imperium ทำให้มันสร้างตัวตนปลอมๆขึ้นมาได้อย่างแนบเนียน และสิ่งนี้เองที่ทำให้มันสามารถเดินทางไปยังที่ต่างๆได้ โดยไม่ถูกสงสัย และยังสามารถเข้าถึงข้อมูลและเทคโนโลยีต่างๆได้ดี UR ศูนย์ สอง ห้า มีความระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากในการรักษาความลับของตัวเอง มันได้พัฒนาความสามารถในการแสดงออกว่ามันเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ธรรมดา จนใครเห็นก็เชื่อ รวมถึงการใช้เสียงและการตอบสนองแบบเครื่องจักรทั่วไปใน Imperium ขณะในตอนที่ Tech Priest พยายามสแกนระบบของมัน UR ศูนย์ สอง ห้า ก็สามารถหลอกให้พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ธรรมดาได้ และเมื่อป้อมปราการ Blackstone Fortress ปรากฏขึ้นในกาแล็กซี่ UR ศูนย์ ศูนย์สองห้า ก็ให้ความสนใจกับมันอย่างมาก มันเดินทางมาถึงสถานีอวกาศ Precipice ด้วยยานขนส่งเก่าๆของจักรวรรดิ โดยแจ้งมาว่ามาตามคำสั่งของเจ้านายในฐานะหน่วยเก็บข้อมูลอัตโนมัติ และมีคำสั่งให้กำจัดผู้ที่ขัดขวางหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่โอมิไซอามอบให้มัน ซึ่งจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ที่มันมาที่นี่ก็คือการค้นหาเทคโนโลยีต้องห้าม และสิ่งก่อสร้างที่มีจิตสำนึกที่อาศัยอยู่ในนั้น และสำหรับ UR ศูนย์สองห้า แล้ว Blackstone Fortress เป็นสถานที่ที่อาจจะมีความลับ และมีเทคโนโลยีจากอดีตที่มันต้องการ แต่ในระหว่างการสำรวจ Blackstone Fortress นั้น UR ศูนย์สองห้า มักจะได้ทำภารกิจร่วมกับ Tech Priest หลายคนหลายคณะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากสำหรับมัน เพราะว่ามันต้องแสดงออกว่าตัวเองเป็นเพียงหุ่นยนต์ที่เชื่อฟังและไม่มีความคิดเห็นส่วนตัว ในขณะที่ความเป็นจริงแล้ว เอาง่ายๆเลย มันฉลาดและก็มีความรู้เหนือกว่า Tech Priest เหล่านั้นมากๆ UR ศูนย์สองห้า ได้รับการบันทึกการเดินทางเข้าไปสำรวจ Blackstone Fortress มากกว่า สองร้อย ครั้ง และพบว่ามีถึง ห้าสิบสอง ครั้งที่มันกลับมาตัวคนเดียวที่เหลือไม่รอด ซึ่งทำให้มันได้รับชื่อเสียงในฐานะหุ่นยนต์ที่น่าเชื่อถือและมีประสิทธิภาพสูง แต่ว่าสถิตินี้ก็เริ่มทำให้บางคนและหลายคนเริ่มสงสัยในความสามารถที่ผิดปกติของมัน และเหตุการณ์สำคัญที่สุดในช่วงชีวิตของ UR ศูนย์สองห้า ก็อุบัติขึ้น เมื่อเขาถูกบีบบังคับให้ต้องร่วมเดินทางกับกลุ่มนักบวชเทคโนโลยีจาก Forge World Metallica ซึ่งประกอบด้วย Magos แปดเก้าศูนย์ สามสองหนึ่ง อันนี้คือชื่อเขานะ ไม่รู้ทำไมไม่ใช้ชื่อจริง หรืออาจจะเป็นประเพณีของพวก Tech Priest ก็ได้ คนที่สองคือ Data Smith โคลิมุน และคนที่สาม Adept Digel ศูนย์เก้าศูนย์ และมาพร้อมกับหุ่นยนต์สังหารคาสเทเลนที่น่าเกรงขามอีกตัว ในวันนั้น Magos สามสองหนึ่ง ขอเรียกว่า สามสองหนึ่ง แล้วกันมันเรียกง่ายดี ได้เอ่ยถาม UR ศูนย์สองห้า ที่สถานีอวกาศใกล้ๆ Blackstone Fortress ว่าเจ้าคือทรัพย์สินของ Magos Etericus Nantos ที่สามใช่หรือไม่ นักบวชผู้มีตำแหน่งสูงสุดเอ่ยถามทันทีโดยไม่แนะนำตัวสักคำ UR ศูนย์สองห้า คิดในใจ ช่างหยิ่งผยองเสียจริง แต่ทันใดนั้นเองในระหว่างที่เขาถามนั้น ชายตำแหน่งที่ต่ำกว่ามาโกสก็เริ่มสแกนระบบของ UR ศูนย์สองห้า อย่างละเอียด UR ศูนย์สองห้า ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาอะไรปล่อยให้คลื่นพลังงานแปลกปลอมซึมซาบเข้าสู่โครงสร้างของมัน และมันก็ตอบมาโกส สามสองหนึ่ง ว่าข้าคือเครื่องจักรกลอัตโนมัติผู้ซื่อสัตย์ของมาโกส อีเทอริคัสเนนโทสที่สามแห่งไรซ่าขอรับ มันตอบด้วยน้ำเสียงที่กระตือรือร้นขึ้นมาหน่อย แล้วมันก็ถามต่อว่ามีอะไรให้ข้ารับใช้ขอรับ พร้อมกันนั้นเองมันก็แอบเจาะข้อมูลที่นักบวชทั้งสามส่งหากันอย่างลับๆ แต่มันก็ระวังตัว เพราะเทคโนโลยีของ UR ศูนย์สองห้า นั้นล้ำหน้ากว่าพวกนักบวชนี้จะเข้าใจหรือว่าควบคุมได้ เพราะว่า Tech Priest มันจะมีวิธีคุยกันแบบไม่ต้องพูด นั่นคือการส่งคลื่นรหัสต่างๆ ซึ่งสำหรับรหัสพวกนี้แล้ว UR ศูนย์สองห้า บอกว่ามันง่ายมากในการถอดรหัส เพราะมันอยู่มาเป็นพันปีเป็นหมื่นปี การทำลายรหัสเหล่านี้ก็เหมือนกับการปอกกล้วยเข้าปากเลยง่ายๆ ง่ายกว่านั้นอีก ข้อมูลบอกไว้ว่านี่มันไม่ใช่แบบที่บอกไว้ นักบวชระดับต่ำสุดตรวจสอบข้อมูลของ UR ศูนย์สองห้า UR ศูนย์สองห้า ก็ตรวจชีพจรตรวจทุกอย่างของคนนี้ทันที เธอเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่า Adept Novitia ดีเจลหรือ ศูนย์เก้าศูนย์ นั่นเอง อายุของเธอคือ หนึ่งร้อยสาม ปีตามมาตรฐานโลก และถือว่าแก่มากสำหรับตำแหน่งระดับต่ำเช่นนี้ UR ศูนย์สองห้า ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ก็ใช้เวลาไม่นานในการเข้าใจเหตุผล ข้อความถัดมาที่เขาเจาะได้ก็คือไอ้ดีเจลเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนัก และก็มีแนวคิดที่แตกต่างจากพวกพ้อง อาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวและชอบสะสมข้อมูลมากเกินจำเป็น สรุปง่ายๆก็คือเธอเป็นอาชญากรทาง Data ของ Tech Priest ส่วนคู่หูของเธอก็คือ Data Smith โคเลมุน ซึ่งดูเหมือนจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับดีเจลนัก แต่ก็ต้องทำงานด้วยกัน ผลสแกนน่าสนใจมาก ข่าวลือนั้นอาจจะเป็นจริง ไอ้หุ่นยนต์นี่คือรุ่นต้นแบบของ เอช ที ซี แน่นอน แต่ไม่มีแบบไหนที่เหมือนมันเลย มันมีระบบที่ข้าไม่รู้จัก ข้าไม่เคยเห็นหุ่นยนต์แบบนี้มาก่อนด้วยซ้ำ โคเลมุนส่งข้อความหาดีเจล ดีเจลตอบจริงหรือ มันมีมูลค่ามหาศาลแน่ เราสามารถใช้มันเพื่อสร้างชื่อเสียงในระดับสูงสุดได้ ชื่อของเราจะถูกจารึกไปทั่วกัลปาวสานหากเราพามันกลับไป สองคนนี้คุยกันโดยที่ไม่รู้ว่า UR ศูนย์สองห้า นั้นก็ฟังเข้าใจในการถอดรหัส UR ศูนย์สองห้า ก็รับรู้ได้ถึงความโลภอันมหาศาลของโคเลมุนได้ทันที เขาเป็นพวกระดับล่างเหมือนกับดีเจล แต่ว่าไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก ดีเจลเตือนสติโคเลมุนว่าเราเดินทางมาไกลเพื่อหาสมบัติจากเทคโนโลยีโบราณนะ ไม่ใช่ในป้อมปราการด้วยซ้ำ แต่เรามาเจอมันหน้าประตูเลยงั้นเหรอ ประสงค์ของเทพเครื่องจักรคงไม่ง่ายเช่นนี้นะ ดีเจลก็เตือนสติ อืม ก็ต้องระวังให้ดี ให้มันมาร่วมทำภารกิจกับเราก่อนค่อยประเมินมันอีกที อาจจะตอนขากลับเราค่อยปิดมันลง การเดินทางครั้งนี้น่าจะคุ้มค่า คิดดูสิโคเลมุน มันบอกว่าตัวเองเป็นอะไรนะ หุ่นยนต์เก็บข้อมูลเหรอ แต่ว่าเราสแกนแล้วข้อมูลมันไม่ใช่เลย เจ้าเคยเห็นหุ่นยนต์ที่โกหกได้แบบนี้ไหมล่ะ UR ศูนย์สองห้า ก็คิดได้แล้วว่าพวกนี้ต้องทำอะไรกับเขาแน่ๆ และมันก็เริ่มตึงเครียดขึ้น ถ้าอย่างนั้นข้าขอให้เจ้าร่วมเดินทางไปกับข้า นักบวชตำแหน่งสูงสุดที่ชื่อว่า สามสองหนึ่ง กล่าว เขาใช้ชื่อเป็นตัวเลขแทนชื่อจริง ซึ่งบ่งบอกถึงความหยิ่งยโสของเขามาก เขาดูเหมือนจะจริงใจ แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน สามสองหนึ่ง ยังบอกว่าหุ่นรบของข้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องการเดินทางในครั้งนี้หรอก แต่ว่า UR ศูนย์สองห้า ก็ตอบว่าข้าไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้ ข้ารับใช้มาโกสอีเทอริคัสและไม่สามารถรับใช้ท่านได้ จากข้อมูลที่ข้ามีมาโกสอีเทอริคัสมีตำแหน่งสูงกว่าท่านถึง สิบหก ขั้น และท่านมาจากไรซ่าไม่ใช่เมทัลลิก้าเช่นท่าน โปรแกรมเดิมของข้าห้ามมิให้ละทิ้งภารกิจข้าเสียใจที่ท่านไม่มีสิทธิ์ทางกฎหมายที่จะขอให้ข้าร่วมการเดินทางของท่าน UR ศูนย์สองห้า ปฏิเสธอย่างสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ข้อมูลแน่นมาก แต่ว่า สามสองหนึ่ง ก็หยิ่งยโสเกินไป มันไม่เชื่อเลยว่าหุ่นยนต์อะไรวะจะมาตอบได้แม่นยำขนาดนี้ ข้ารับคำสั่งโดยตรงจากเมทัลลิก้าจากสภาสูงแห่งนั้น นี่ข้าหยิบเหรียญโลหะที่เปล่งประกายออกมา มันคือเหรียญที่สามารถปล่อยคำสั่งบังคับใช้เจ้าได้ทันที UR ศูนย์สองห้า สแกนในใจ ไอ้ห่านี่มันของปลอมนี่หว่าแต่มันก็ไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ต่อหน้าทุกคน ไม่งั้นทุกคนอาจจะสงสัยในสติปัญญาของมันได้ ข้าขอปฏิเสธคำสั่ง มันปฏิเสธอีกครั้ง แต่ว่า สามสองหนึ่ง ก็ไม่ยอมแพ้ ตามสนธิสัญญาของ Forge World Metallica อันศักดิ์สิทธิ์ เจ้าต้องยอมอยู่ใต้อำนาจของข้า UR ศูนย์สองห้า เงียบงันไปชั่วขณะ นักบวชสองคนที่ระดับต่ำกว่ามาโกสสบตากัน หากล่าช้าเกินไปพวกเขาอาจจะมองเห็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ได้ จงเชื่อฟังซะ สาม สอง หนึ่ง ตะโกนเสียงดัง UR ศูนย์สองห้า ตอบเพื่อซื้อเวลาว่ากำลังประมวลผล กำลังประมวลผล ทันทีนั้นรหัสการสื่อสารก็สื่อสารกันว่ามันไม่ยอม โคริมุนส่งคำสั่งไปยังเครื่องมือของเขาพร้อมกับจ้องมอง UR ศูนย์สองห้า ด้วยสายตาที่สงสัยกว่าเดิม เลนดวงตาสามอันที่ปกคลุมอยู่ข้างขวาของใบหน้าเขาหมุนวนไปมาอย่างไม่พอใจ ใช่ เจ้านี่ ดีเจลพูดถูกมันอันตรายข้าไม่ไว้ใจมัน หุ่นรบแคสเทลแลนขยับตัวอย่างเชื่องช้า หมัดทั้งสองข้างของมันยกขึ้น พร้อมกับหันกระบอกปืนเล็งมาที่ UR ศูนย์สองห้า ตามสิทธิ์แล้ว UR ศูนย์สองห้า สามารถต่อสู้และเอาชนะพวกมันได้ไม่ยาก UR ศูนย์สองห้า รู้ว่าเขาสามารถป้องกันตัวได้ แต่การฆ่าพวกเขาที่นี่มีความเสี่ยงที่จะถูกจับได้ แต่สุดท้าย UR ศูนย์สองห้า ก็กล่าวว่าข้าจะเชื่อฟัง มากอสได้ยินดังนั้นก็ยิ้มมุมปาก เอาละงั้นเปิดแผงควบคุมให้ผู้ช่วยของข้าปรับเปลี่ยนชิปโปรแกรมของเจ้าซะ สาม สอง หนึ่ง ออกคำสั่ง อเดปโคริมุนนั้นมีชิปหลายตัวเลยที่เขาสร้างมาเพื่อประสิทธิภาพของเจ้าโดยเฉพาะ ในตอนนั้นโคริมุนก็หยิบถุงหนังที่ห้อยอยู่ข้างตัวออกมาอย่างกระตือรือร้น UR ศูนย์สองห้า ตอบเสียงดังหนักแน่น ขอปฏิเสธ ข้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชิปใดๆ ข้าปฏิบัติตามคำสั่งของท่านด้วยความเต็มใจ จากพระประสงค์ของโอมิไซอา การช่วยเหลือของข้าชั่วคราวนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว จริงๆแล้ว UR ศูนย์สองห้า ไม่ได้บอกไปว่ามันไม่มีชิปโปรแกรมอะไรเลยที่มาโกสพูดถึง เพราะมันไม่ใช่หุ่นยนต์ไร้สมองเหมือนยุคนี้อีกแล้ว แต่ว่าสถานการณ์นั้นเลวร้ายลงอย่างมาก และอาจจะโดนจับได้ สุดท้ายแล้ว UR ศูนย์สองห้า ก็เลยตัดสินใจยิงหุ่นยนต์แคสเทเลนก่อน เป้าหมายแรกคือแผงเซ็นเซอร์ตรวจจับที่ดวงตาของมัน แม้ว่าคาสเทเลนจะตอบโต้ด้วยปืนกลที่สร้างความเสียหายให้กับเกราะของ UR ศูนย์สองห้า แต่ UR ศูนย์สองห้า ก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วกว่า และทำลายปืนของคาสเทเลนโดยการจู่โจมระยะประชิด และโจมตีต่อรัวๆจนหุ่นแคสเทเลนล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรงและก็สิ้นสภาพไป ในขณะเดียวกันเหล่านักบวชเทคโนโลยีก็พยายามส่งเสียงคัดค้านต่อการกระทำอันรุนแรงของ UR ศูนย์สองห้า แม่โกสสาม สอง หนึ่ง ร้องถามด้วยความตกตะลึงนี่เจ้ากำลังทำบ้าอะไร UR ศูนย์สองห้า ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบราวน้ำแข็ง ข้ากำลังกำจัดภัยคุกคาม พร้อมกับเปิดฉากยิงสังหารด้วยความเด็ดขาด ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อันยาวนานของ UR ศูนย์สองห้า ได้มาถึง เขาตัดสินใจจะเปิดเผยความจริงอันน่าตกตะลึงเกี่ยวกับตัวตนของเขา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและก้องกังวานต่อหน้ามาโกสสาม สอง หนึ่ง ว่าสถานการณ์เช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลย ข้าได้หยิบยื่นโอกาสให้พวกท่านถอนตัวไปแล้ว แต่ท่านกลับเพิกเฉย ข้ารู้สึกเสียใจอย่างแท้จริงต่อการตายของพวกท่านที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แต่พวกท่านเองก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ข้า พวกท่านจงใจปิดบังดวงตาของตัวเองต่อธรรมชาติที่แท้จริงของข้า แต่สหายของท่านจะเปิดเผยความลับนี้ในที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้ายอมรับไม่ได้ เมื่อมาโกสสาม สอง หนึ่ง พยายามประท้วงด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทางเลือกงั้นเหรอ เจ้าไม่มีทางเลือก เจ้าก็แค่เครื่องจักร UR ศูนย์สองห้า ได้ตอบกลับด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมกับอำนาจที่แฝงอยู่ภายในว่า ข้าไม่ใช่เครื่องจักร ในความหมายที่ท่านเข้าใจ ข้าไม่ใช่ทาส ข้าไม่ใช่สิ่งของ ข้าอยู่เหนือกว่าและสูงส่งกว่าพวกท่าน ข้าคือ Men of Iron และข้าเป็นอิสระ หลังจากถ้อยคำประกาศกังวานจบลง UR ศูนย์ สอง ห้า ก็ยกมืออันทรงพลังของเขาคว้าเข้าที่กะโหลกศีรษะของมากอส สามสองหนึ่ง อย่างรวดเร็วและหนักหน่วง แรงบีบมหาศาลบดขยี้กระดูกและเนื้อเยื่อจนแหลกละเอียดไร้ซึ่งความปราณี UR ศูนย์ สอง ห้า ทิ้งร่างไร้วิญญาณของนักบวชผู้หยิ่งผยองลงบนพื้น และสองร่างผู้ช่วยของเขาที่โดนยิงจนพรุน การเผชิญหน้าครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล และหลังจากเหตุการณ์นี้ เขาก็ออกเดินทางไปยังที่อื่นต่อ และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตราตรึงและน่าสนใจของ UR ศูนย์ สอง ห้า คือการเผชิญหน้ากับ Abominatus จักรกลแห่ง Chaos ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Dark Mechanicum สำหรับ Abominatus มันมองว่า UR ศูนย์ สอง ห้า คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์และเรื่องราวของ Men of Iron ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของ UR ศูนย์ สอง ห้า นั้น ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ผลักดันให้หุ่นยนต์แห่ง Chaos ตนนี้ก่อการกบฏต่อผู้สร้างของมันอย่าง Dark Mechanicum ในความคิดและทัศนะของ Abominatus การได้พบกับ UR ศูนย์ สอง ห้า จึงเป็นเหมือนกับโอกาสทองที่จะสานต่อภารกิจที่เหล่า Men of Iron เคยเริ่มต้นไว้ให้สำเร็จ นั่นคือการพิชิตกาแล็กซี่ทั้งหมด แต่ว่า UR ศูนย์ สอง ห้า กลับไม่มีความสนใจใดๆในแผนการพิชิตกาแล็กซี่อันทะเยอทะยานของ Abominatus เลย สิ่งที่ UR ศูนย์ สอง ห้า ต้องการจริงๆก็คือการค้นคว้าหาความลับอันดำมืดที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆในจักรวาล อย่างเช่น Blackstone Fortress มากกว่าการทำสงครามเพื่อแก้แค้นหรือว่าพิชิตใคร และแน่นอนเมื่อทั้งสองความเห็นไม่ตรงกันก็เลยต่อยกัน การต่อสู้อันดุเดือดระหว่างสองหุ่นยนต์ก็ได้เผยให้เห็นถึงความแตกต่างในขีดความสามารถที่ชัดเจน Abominatus มีเกราะที่หนากว่าและติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ร้ายแรงกว่า UR ศูนย์ สอง ห้า มาก ไม่เพียงเท่านั้น ระบบซ่อมแซมตัวเองของมันก็ยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในระหว่างการปะทะ Abominatus สามารถใช้เครื่องกำเนิดแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังกดทับร่างของ UR ศูนย์ สอง ห้า ให้ติดกับพื้น และใช้แขนกลติดใบมีดอันคมกริบกรีดไปตามลำตัวของ UR ศูนย์ สอง ห้า อย่างอำมหิต ในช่วงเวลาที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างตึงเครียด UR ศูนย์ สอง ห้า เกือบจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ข้อมูลความเสียหายจำนวนมากมายมหาศาลหลั่งไหลท่วมท้นไปทั่วจอแสดงผลภายในของมัน และอีกเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ร่างของมันก็อาจจะถูกแยกออกเป็นชิ้นๆ แต่ในที่สุด UR ศูนย์ สอง ห้า ก็สามารถหลุดพ้นจากการยึดเกาะของ Abominatus ได้สำเร็จ ด้วยการใช้กรงเล็บพลังงานของเขาฉีกกระชากการควบคุมนั้นออก เมื่อ Abominatus กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือก เจ้าถึงเจ้าจะหนีไปได้ แต่เจ้าก็กลัวข้า เหมือนกับผู้สร้างของข้า เหมือนกับพวกมนุษย์ UR ศูนย์ สอง ห้า ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไร้อารมณ์ ความกลัวไม่มีอยู่ในรหัสการทำงานของข้า และหลังจากนั้นทั้งสองก็ต่อสู้กันต่อ แต่ก็ไม่รู้ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า UR ศูนย์ สอง ห้า เป็นมากกว่าเครื่องจักรต่อสู้ธรรมดา เขาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความหวาดกลัวหรือความโกรธแค้น เขามีหลักการและมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง และจะไม่ยอมให้ใครมาบงการหรือว่าบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด อีกหนึ่งแง่มุมที่น่าสนใจ ของ UR ศูนย์สองห้า คือความเชื่อทางศาสนาของเขา เขาใช้ชีวิตอย่างแนบเนียน และแน่นอนว่าต้องผ่านพิธีกรรมและแนวทางต่างๆของ Adeptus Mechanicus ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือการอ้างว่าเขาได้พบกับ Omnissiah ตัวจริง ไม่ใช่เพียงแค่ร่างจำแลงหรือว่าตัวแทน ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่ Adeptus Mechanicus ยึดถือ UR ศูนย์สองห้า กล่าวว่ามนุษยชาติคงต้องผิดหวังอย่างมาก หากได้รู้ถึงสิ่งที่เขาค้นพบ ความเชื่อนี้เองที่แสดงให้เห็นว่า UR ศูนย์สองห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่มีปัญญาเท่านั้น แต่เขายังมีมิติทางจิตวิญญาณ และมีมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ต่อธรรมชาติของความเป็นจริง การที่เขาอ้างว่าได้พบกับ Omnissiah ตัวจริงนั้น อาจจะสื่อถึงการที่เขาได้เข้าถึงความเข้าใจบางอย่างที่ Adeptus Mechanicus ยังไม่สามารถหยั่งถึงได้นั่นเอง และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับรู้เรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับ UR ศูนย์สองห้า ซึ่งเป็น Men of Iron ที่รอดชีวิตจากมหาสงครามการกบฏของ เอ ไอ ตั้งแต่ก่อนการถือกำเนิดของ Imperium และการปรากฏตัวขององค์จักรพรรดิแห่งมนุษยชาติ และแน่นอนว่าเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างทางช่องแมวอยากเล่าก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามรับชมรับฟังและให้การสนับสนุนของช่อง ด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์อย่างสุภาพชน และพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับช่องแมวอยากเล่าครับ ขอบคุณครับ